สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นก็ เมื่อกี้ไปหว่านแหมาเนาะ แหก็ขาดด้วยนี่ มันรั่ว ยังไม่ได้ซ่อมเลย หว่านแหริมคลอง ตอนหว่านไม่ได้หว่านให้ดูเด้อ เนี่ย หว่านครั้งเดียวจบ นี่ไงปลาตะเพียน แม่เป่งเป่งพงาบพงาบสดสดใหม่ๆครับ เอฟ ซี ทุกคน ปลาตะเพียนประมาณกี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดตัว แล้วก็ปลาสร้อย ปลาสร้อยสามตัวเนาะ ปลาสร้อยสองตัว ทั้งหมดเก้าตัวครับ เอฟ ซี ทุกคน พอปิ้งย่างอยู่เนาะ ปิ้งย่างปลาตำถั่วเนาะ ปิ้งย่างกับปิ้งปิ้งแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องชำแหละ ขี้เพี้ยออก ย่างแบบข้าวเกลือ กินกับตำถั่วเนาะ เกล็ดไม่ต้องถอด เพราะว่า จะทำให้เกลือค้างอยู่ในนั้น ทำให้เกลือฝังเนื้อของปลารสชาติมันจะดี แซ่บๆ อันนี้ก็มะม่วงป่า ที่เราเก็บมา ติดตามชมคลิปเก็บมะม่วงป่าด้วยนะครับเนี่ย เราเก็บมาเมื่อกี้เองเนี่ย เก็บมาก็มาหว่านแหอย่างเงี้ย อันนี้ไปเก็บแล้วก็กิน กิน กินให้ดูเนาะ ยั่วๆน้ำลายสักหน่อย กินหมดทั้งเนี้ย ทิ้งแต่เมล็ดแค่นั้นเอง โอ้ช้ำแล้ว กระมังไปกด เก็บใหม่ๆสดๆ ถ้าเก็บตอนเช้ามันจะดีกว่านี้ อันนี้เก็บตอนเย็น สวัสดีครับ ขออนุญาตไปเปลี่ยนตัวครับ เปียก หลานวายุไม่ได้ไปด้วย นี่ มืดแล้ว มืดแล้ว สดๆใหม่ๆ ดู กระโดดออกจากถ้วยบ่ ใส่เกลือ จัดการกันเนาะ ไม่ได้เอาไม้เสียบเนาะ เสียบเกลือครับ ปลาย่างเกลือครับพี่น้อง เกลือก่อน ไปปิ้งย่างครับ หมักเกลือเรียบร้อยเอาไปปิ้งย่างเลย ปิ้งย่างแล้วครับ สิทุกคน ปลาย่าง แซ่บๆอีกแล้ว กินอยู่ที่บ้านไม่เท่าไหร่หรอกครับ เอฟ ซี ทุกคน กินอยู่ที่บ้านเนาะ ถ้ากินตามป่าตาม ท้องหัวไร่ปลายนาเนาะ นั้นคงจะอร่อยดี แต่กินอยู่ที่บ้านก็ อร่อยประมาณนั้นแหละ ไม่เหมือนกับอยู่ตามท้องทุ่งนา ย่างกินริมคลองก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้เอามาย่างอยู่ในนี่ สักวันหนึ่งครับ เดี๋ยวจะ ไปกิน อยู่ ตามริมคลองนะ นี่กินไม่หมดหรอก แต่ย่างไว้จะได้เท่าไหร่ก็ได้แค่นี้ก็กินแค่นี้แหละ กินหลายคน กินพอหอมปากหอมคอ อร่อยกินไม่หมดหรอก <laughs> อร่อยกินไม่หมด อร่อยก็กินไม่หมด เยอะ แซ่บๆครับผม ย่างก่อนเนาะ มันสุกเหลืองเหลืองหน่อย ถ่านเราใส่ขี้เถ้า อย่าให้มัน ร้อนเกินไป เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วตาขาวแล้ว อันนี้แหละครับ ตำถั่ว น้ำนัว ผงนัว น้ำจับจับ น้ำเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน มะเขือเทศ อันนี้ก็เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด จบๆครับผม เสียงครกก็วิ่งมาเลยครับ เอฟ ซี ทุกคน แซ่บ โอ้สุกแล้ว อืมทยอยไง ทยอยเก็บ นี่ก็สุกแล้วโอ้สภาพสมบูรณ์เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน เมื่อกี้ก็ไปดูตำถั่ว น้องเขาตำเกือบไม่ทัน น้องเขาตำก่อน อืม สุกแล้วกินไม่หมดหรอกเนาะ เรากิน แบบบ้านๆไง ถ้ากินแบบบุฟเฟ่ต์มัน กิน กินไม่ได้ เรากินให้เป็นอาหาร เรากินให้เป็นอาหารเพราะว่ามัน มีน้อยกินน้อย เราไม่ได้ทำงาน เราหากินหาอยู่หากินไปหว่านแห อันนี้อยู่ฝั่งเนี่ยอยู่ข้างๆมันก็สุกแล้วเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย อยู่ข้างๆตอนหว่านเราไม่ได้หว่านให้ดู จากคลิปที่แล้วเราก็หว่านให้ดูเนาะ คนดูไม่กี่คนเอง เขาไม่อยากจะดูกันเดี๋ยวนี้เขาไม่ ดูคลิปแบบบ้านๆแล้ว เนาะ แต่เราทำคลิปแบบนี้แหละ เพราะว่าเราเป็นคนแบบบ้านๆไง เราหาอยู่หากินแบบนี้เราถนัดแบบนี้ ตามความชอบ ความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่เราเป็นแบบนี้เนาะ เราก็หากินแบบนี้ หว่านแหปิ้งย่างปลา ให้ครอบครัวกิน นี่ อันนี้เอาไปย่างอีกนะมั้ง ย่างฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวรอสักพักนึงครับเดี๋ยวจะ สุกหมดนี้ก็ จะเอาไปกินข้าวครับ แซ่บๆครับ เอฟ ซี ทุกคนโอ้จัดจานอย่างสวยงามเนาะ ปาติโท
เลือกเอา
เก้าตัวเนาะ
ไหนไข่
อันไหนไข่อ่าเป็นเป็นดูแล้วครับเป็นดูแล้วเจ้าของปลาเนี่ยนี่เจ้าของปลา
หนู
เป็นดูแล้วครับ
ว่าถูกไหมเนาะ
อืมอ่ะตัวไหนไข่อ่ะตัวไหนขี้เพี้ย แม่เป้ง
อ๋อ
ทางที่เลือกอ่ะตัวนี้แหละอ่ะตัวนี้กับตัวนี้
อืมนะ
แม่เป้ง
ฮึบ
แต่แต่ปลาตะเพียนนะ ไม่ใช่ปลาสร้อย
อ๋อแกให้ได้
อืม ทางเลือก
ไม่มี
ทางเลือกมีสองทางเดี๋ยวเด้อ ทางเลือกมีสองทาง ไป ทางเลือกมีสองทางนี่
จบ
ยุยุเอาถ้วยจานจานมาใส่ก้างเนาะ ก้างเอาใส่ฝั่งนี้ก็ได้นี่ ก้างใส่ฝั่งนี้ เด้อนี่พริกป่นจิ้มจิ้มอันนั้นน้ำจิ้มก็มี ปลาย่างตำถั่วครับ เอฟ ซี ทุกคนนี่ตำถั่ว เสร็จแล้วถั่วในสวนแล้วครับหมดแล้ว เหลือแต่แนวเหลือแต่พันธุ์มันเนาะเพราะว่าน้ำลดไม่ทันเนาะ ไม่มีเวลาลดน้ำ ถั่ว มีขายมันนั่นน่ะ ท่านผู้โชคดี
เลือก
ขี้เพี้ย <laughs> ขี้เพี้ยไหนตัวที่สองเหรอ โอ้ไข่เหมือนกัน ค่อยทยอยถอยเนี่ย ถ้วยก้างอยู่เนี่ย เขียวมีไข่เหมือนกันไข่ไข่เล็กเนาะ ไข่เล็ก
ไข่กำลังตั้ง
กำลังตั้งท้อง แค่นี้แหละครับให้แม่กินก่อนเนาะเดี๋ยวเรากินที่หลัง เรามัวแต่ไปก๊อก แซ่บๆครับผม ปลาย่างตำถั่ว ตอนหวานเราไม่ได้หวานให้ดูเด้อเพราะว่าเรา ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะ ตอนหวานลงน้ำ ใช้โทรศัพท์ถ่าย แซ่บๆครับผม ดูหน้าคนกิน ให้แม่กินข้าวกันเนาะ อืม
ไม่ใช่ช้อนลา ช้อนมีให้ ใช้แต่มือมันก็กินมือ ใช้แต่ ใช้แต่ช้อน ว่าไม่กินช้อน น้ำ อร่อย เยี่ยม
สำเนียงบ่ เลย คนนี้กินข้าวครับ
ลา ลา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  ลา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  One, two, three, four, five, six, six.